นะคะทั้งเพลงช้าเพลงเร็วเลยนะคะก็คงจะถูกอกถูกใจพ่อแม่พี่น้องชาวกันตังนะคะหนึ่งปีมีสองครั้งเพราะว่าแสดงสองคืนด้วยกันค่ะก่อนที่จะไป ฟังบทเพลงต่อไปกันนะคะเดี๋ยวเรามารู้ถึงประวัติของประเพณีวันลอยกระทงกันก่อนนะคะสำหรับประเพณีลอยกระทงนั้นนะคะไม่มีหลักฐานระบุแน่ชัดค่ะว่าเริ่มตั้งแต่เมื่อใดแต่เชื่อว่าประเพณีนี้นะคะได้สืบต่อกันมายาวนานตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้วเลยค่ะ ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงนะคะเรื่องประเพณีได้เรียกประเพณีลอยกระทงนี้นะคะว่าพิธีจองประเรียงหรือการลอยพระประทีปนั่นเองค่ะแต่ในสมัยก่อนนะคะพิธีลอยกระทงนั้นจะไม่ลอยกระทงกันค่ะจะเป็นการลอยโคมค่ะ
ใช่แล้วละค่ะและที่สำคัญนะคะงานประเพณีลอยกระทงก็สืบต่อกันมาเรื่อยๆค่ะจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะและต่อมาค่ะในช่วงรัชกาลที่สี่นะคะก็ทรงโปรดให้ทำเรือลอยประทีปนะคะเลยเรียกเทศกาลนี้ว่าเทศกาลเรือลอยประทีปนั่นเองค่ะแต่ต่อมาในภายหลังนะคะในช่วงรัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่หกนะคะก็ได้ทรงฟื้นฟูประเพณีลอยกระทงขึ้นมาอีกครั้งค่ะงานลอยกระทงของทุกๆปีนะคะก็จะตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนั่นเองค่ะก็จะราวๆเดือนพฤศจิกายนนั่นเองค่ะพี่เบนซึ่งในเดือนสิบสองนี้นะคะก็จะเป็นช่วงต้นฤดูหนาวนะคะอากาศเนี่ยก็จะเย็นสบายเลยเลยค่ะและที่สำคัญนะคะตามริมฝั่งแม่น้ำก็จะมีก็จะมีน้ำขึ้นอย่างเต็มฝั่งนะคะอีกทั้งวันขึ้นสิบห้าค่ำนี้เองนะคะก็จะเป็นวันที่มีพระจันทร์เต็มดวงค่ะสามารถเห็นแม่น้ำที่มีแสงจันทร์ส่องกระทบลงมานะคะก็จะเป็นภาพที่ดูงดงามนะคะเหมาะแก่การชมเป็นอย่างยิ่งเลยละค่ะ
สำหรับการแสดงของพวกเรานะคะก็ได้ไม่ไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะคะการแสดงชุดต่อไปนะคะเป็นการแสดงของโรงเรียนกันตังพิทยากรนะคะอำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการสุนีใจเหล็กฝึกซ้อมโดยคุณครูวิษณุโสวัฒน์มีชื่อชุดการแสดงว่าหิมพานต์นฤมิตถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ